คุณผู้ชมฮะเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาครับที่โชว์ดีซีพระราม 9 เนี่ยนะฮะสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยผู้จัดงานรางวัลพระราชทานพระสุรสวดีตุ๊กตาทองรางวัลเกียรติยศสูงสุดตลอดมานะครับซึ่งในปีพุทธศักราช 2565 จัดงานขึ้นอีกโดยใช้ชื่อว่ารางวัลมณีเมขลาโดยนายชาตรีศรียาภัยนายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย และนายมานิตสมมาตรประธานโครงการจัดงานเนี่ยได้มอบรางวัลเกียรติยศมณีเมขลาให้กับดาราศิลปินนักร้องนักแสดงวิทยุโทรทัศน์สื่อสารมวลชนทุกสาขายังมีด้านศิลปวัฒนธรรมและนักธุรกิจซึ่งในงานนี้นะครับก็มีผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเข้ารับรางวัลมากมายครับไปรับชมบทสัมภาษณ์กันหน่อยครับ
วันนี้ปลื้มใจมากค่ะ ที่ได้มารับรางวัลมณีเมขลา ขอบคุณสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย และขอบคุณรายการ People Show ที่ให้การสัมภาษณ์และสื่อต่างๆ ที่ให้การสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ ดิฉันประกอบธุรกิจเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ค่ะ โครงการบ้านสวนวงทองค่ะ แล้วก็ยังมีโรงแรมในนามเครือของโรงแรมเดอะริงค่ะ มีทั้งที่หาดใหญ่แล้วก็ที่ด่านนอกค่ะ ดีใจสำหรับรางวัลนี้มากๆค่ะ ขอขอบคุณมาณที่นี้อีกครั้งนะคะ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ด้วยนะคะ